มิลินทปัญหา ฉบับวัดท่าซุง ตอนที่ ยี่สิบ ปัญหาที่ห้า ถามเรื่องได้ตาทิพย์ของพระเจ้าสีพี พระเจ้ามิลินบรมกษัตริย์ตรัสถามพระนาคเสนว่า ข้าแต่พระนาคเสน มีคำกล่าวไว้ว่า พระเจ้าศรีวิราชได้ทรงพระราชทานจักษุให้แก่คนตาบอด แล้วมีทิพยจักษุเกิดขึ้นอีก คำนี้เป็นคำน่าข่มขี เป็นคำมีโทษ เป็นคำยุ่งยาก เพราะผู้เสียจักษุประสาทแล้ว ทิพยจักษุย่อมเกิดไม่ได้ มีคำกล่าวไว้ในพระสูตรอย่างนี้ ถ้าพระเจ้าศรีวิราชได้พระราชทานจักษุไปแล้ว ได้ทิพยจักษุขึ้น คำที่กล่าวไว้ในพระสูตรนั้นก็ผิดไป ถ้าคำที่กล่าวไว้ในพระสูตรว่าเมื่อจักษุประสาทถูกทำลายแล้ว ทิพยจักษุเกิดไม่ได้นั้นถูก ข้อที่ว่าทิพยจักษุเกิดแต่พระเจ้าศรีวิราช ผู้เสียจักษุประสาทแล้วนั้น ก็ผิดไป ปัญหาข้อนี้เป็นอุภโตโกติ โปรดแก้ไขให้สิ้นสงสัยด้วยเถิด พระนาคเสนจึงตอบว่า ขอถวายพระพร พระเจ้าศรีวิราชได้พระราชทานจักษุแก่ยาจกจริง ขอมหาบพิตรอย่าทรงเคลือบแคลงสงสัยเลย ข้าแต่พระนาคเสน เมื่อจักษุประสาทถูกทำลายแล้ว ทิพยจักษุเกิดได้หรือ ขอถวายพระพร เกิดไม่ได้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เมื่อจักษุประสาทถูกทำลายแล้ว เหตุไรทิพยจักษุจึงเกิดขึ้นได้ ขอถวายพระพร ผู้มีสัจจะทั้งหลายย่อมกระทำสัจจะกิริยา ด้วยสัจจะอันใด สัจจะอันนั้นมีอยู่ในโลกหรือไม่ มีอยู่พระผู้เป็นเจ้า เพราะผู้ทำให้ฝนตก ทำให้ไฟดับ กำจัดยาพิษ ทำให้น้ำมหาสมุทรไหลกลับ ทำให้น้ำในคงคาใหญ่ไหลกลับ ทำสิ่งที่ควรทำต่างๆอีกเป็นอันมากให้สำเร็จได้ ด้วยสัจจะกิริยา มีอยู่ ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้นข้อที่ว่า ทิพยจักษุเกิดแก่พระเจ้าศรีวิราช ด้วยกำลังสัจจะนั้นก็ถูกแล้ว เพราะถึงว่าไม่มีจักษุประสาทแล้วก็ตาม ทิพยจักษุก็เกิดขึ้นได้ ด้วยอำนาจสัจจะ อันเป็นวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งจักษุประสาท เมฆใหญ่ยังทำให้ฝนตกลงมาได้ พร้อมกับสัจจกิริยาของบุคคลบางจำพวก ไฟกองใหญ่ยังดับได้ ยาพิษยังเหือดหายไปได้ ด้วยสัจจกิริยา ฉะนั้นจักษุทิพย์จึงเกิดแก่พระเจ้าศรีวิราชได้ ไม่มีสิ่งอื่นที่จะทำให้ตรัสรู้อริยสัจได้ นอกจากสัจจะเท่านั้น บุคคลย่อมรู้อริยสัจสี่ได้ ด้วยอำนาจสัจจะ พระนาคเสนได้ยกตัวอย่างต่อไปว่า พระเจ้าจีนราชในจีนประเทศ ใคร่จะทรงเล่นน้ำมหาสมุทร ได้ทรงกระทำสัจจกิริยาอยู่สี่เดือน จึงทรงขับรถไปเที่ยวเล่นในมหาสมุทรได้ ท่อน้ำใหญ่ข้างหน้ารถได้หลีกไป เมื่อรถจะขึ้นจากมหาสมุทรก็โผล่ขึ้นเหมือนดอกบัว ขอถวายพระพร น้ำมหาสมุทร เทพยดา มนุษย์ในโลก อาจทำให้หลีกได้ ด้วยกำลังกายมีอยู่หรือ พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เพียงแต่น้ำในสระเล็กๆ เทพยดามนุษย์ก็ยังทำให้หลีกไปด้วยกำลังกายไม่ได้ อย่าว่าถึงน้ำมหาสมุทรเลย ขอถวายพระพร ด้วยเหตุนี้แหละ จึงควรทราบกำลังสัจจะ สิ่งที่ไม่เป็นไปด้วยสัจจะไม่มี ขอถวายพระพร พระเจ้าอโศกธรรมราชา ในพระนครปาตลีบุตร ห้อมล้อมด้วยชาวนิคม อำมาตย์ข้าราชการ เสด็จไปเล่นน้ำที่มหาคงคา ได้ทอดพระเนตรเห็นมหาคงคามีน้ำเต็มเปี่ยม กว้างยาวถึงห้าร้อยโยชน์ กำลังไหลอยู่ จึงตรัสขึ้นว่า ผู้สามารถจะทำให้น้ำในมหาสมุทรคงคานี้ไหลกลับ มีอยู่หรือ ครั้งนั้นพวกอำมาตย์จึงกราบทูลว่า ทำได้ยากพระเจ้าข้า มีหญิงแพทย์สยาชื่อว่า นางพินทุมดี ยืนอยู่ที่ฝั่งคงคานั้น ได้ทราบพระราชประสงค์นี้จึงกล่าวขึ้นว่า เราเป็นหญิงแพทย์สยา อาศัยรูปกายเลี้ยงชีวิตอยู่ในเมืองปาตลีบุตรนี้ ขอจงให้พระราชาได้เห็นสัจจกิริยาของเรา แล้วก็ได้กระทำสัจจกิริยา พอสิ้นสัจจกิริยาลง น้ำในมหาคงคาก็ไหลกลับทันที พระราชาก็ทรงฉงน จึงตรัสขึ้นว่า เหตุไรน้ำในมหาคงคาจึงไหลกลับ พวกอมาตย์จึงกราบทูลว่า ได้ยินหญิงแพทย์สยาคนหนึ่งกระทำสัจจกิริยาอยู่พระเจ้าค่ะ พระราชาจึงรีบเสด็จไปตรัสถามหญิงแพทยานั้นด้วยพระองค์เองว่า น้ำในมหาคงคานี้ไหลกลับ เพราะสัจจะกิริยาของเจ้าหรือ หญิงแพทยานั้นกราบทูลว่าถูกแล้วเพคะ เจ้ามีกำลังอย่างไร ใครรับทำตามคำสั่งของเจ้าหรือ ยักษ์นาคได้ช่วยเจ้าทำให้น้ำในมหาคงคาไหลกลับหรือ นางกราบทูลว่า หม่อมฉันได้ทำให้น้ำมหาคงคานี้ไหลกลับ ด้วยกำลังสัจจะของหม่อมฉันเพคะ กำลังสัจจะของเจ้ามีหรือ เจ้าเป็นหญิงนักเลงไม่มีสติ ปล้นทรัพย์ของประชาชน มีความประพฤติเลวทรามไม่มียางอาย มีแต่เล้าโลมมหาชน เจ้ายังจะมีกำลังสัจจะหรือ นางกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชา กิริยาของหม่อมฉันเช่นนั้นมีอยู่จริง เป็นกิริยาที่หม่อมฉันจะทำให้โลกมนุษย์โลกเทวดาเป็นไปได้ สัจจะกิริยาของเจ้าเป็นอย่างไร ว่าให้เราฟังดูซิ ข้าแต่มหาราชเจ้า บุรุษใดให้ทรัพย์แก่หม่อมฉัน บุรุษนั้นจะเป็นกษัตริย์หรือพราหมณ์เวทหรือสูตรอย่างไรก็ตาม หม่อมฉันก็ทำให้เกิดความยินดี เอาอกเอาใจเหมือนกันสิ้น ไม่เลือกว่าสูงต่ำเลวดีกว่ากันอย่างไร สุดแท้แต่ว่าใครให้ทรัพย์แก่หม่อมฉันแล้ว หม่อมฉันก็บำเรอให้เป็นที่พอใจเสมอกันทุกคนไป หม่อมฉันได้ยกเอาความจริงอย่างนี้ขึ้นประกาศ จึงทำให้น้ำมหาคงคาไหลกลับได้ พระนาคเสนกล่าวต่อไปว่า ขอถวายพระพร ทิพยจักษุได้เกิดแก่พระเจ้าศรีวิราช ด้วยสัจจกิริยา คำใดที่กล่าวไว้ในพระสูตร ว่าเมื่อมังสะจักษุเสียไปแล้ว ไม่มีที่ตั้งแล้ว คือไม่มีจักษุประสาทแล้ว ทิพยจักษุย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ คำนั้นเป็นภาวนาใหม่ ขอให้โลกมนุษย์กับทั้งเทวโลก จงจำไว้อย่างนี้ พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระนาคเสน ปัญหาข้อนี้พระผู้เป็นเจ้าก็ได้แก้ไขไว้ถูกต้องดีแล้ว โยมขอรับว่าเป็นความจริง มีคำอธิบายเพิ่มเติม คำว่าภาวนามัย หมายถึงผู้ที่ประสาทตาพิการแล้ว จะเจริญภาวนาให้ทิพยจักษุเกิดขึ้นไม่ได้ คำนี้เป็นคำกล่าวไว้ในพระสูตร หมายเอาบุคคลอื่นทั่วไป แต่สำหรับพระเจ้าศรีวิราช อาจจะเหนือกว่าสิ่งอื่นใด เพราะพระองค์ทรงเป็นหน่อเนื้อพุทธางกูลนั่นเอง ตอนที่ สิบหก สำหรับในตอนนี้จะขอนำประวัติพระเจ้าศรีวิราช ซึ่งมีอยู่ในพระสุตตันตปิฎกมาให้อ่านกัน เพื่อท่านจะได้ทราบว่า พระโพธิสัตว์กว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น จะต้องบำเพ็ญบารมีด้วยความยากลำบากเพียงใด เมื่อท่านได้อ่านเรื่องนี้แล้ว อาจจะถึงกับสะอื้นก็ได้ เพราะความตื้นตันใจในน้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าศรีวิราชบรมโพธิสัตว์ ในอดีตกาลล่วงมาแล้ว ครั้งพระเจ้าศรีวิมหาราชได้เสวยราชสมบัติอยู่ในอริ t บุรี แว่นแคว้นศรีวี หรือประเทศศรีพีนั้น พระมหาสัตว์เจ้าได้บังเกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าศรีวิมหาราช มีนามว่าศรีวิกุมาร เมื่อศรีวิกุมารนั้นเติบโตขึ้นแล้ว ก็ได้ไปศึกษาศิลปศาสตร์ที่เมืองตักกศิลา เวลากลับบ้านเมืองแล้วก็ได้เป็นอุปราช ในเวลาต่อมาเมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้ว ก็ได้เป็นพระราชา ได้ทรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม พระองค์ได้ทรงสร้างโรงทานไว้หกแห่ง คือที่ประตูพระนครทั้งสี่แห่ง ท่ามกลางพระนครกับที่ประตูพระราชวัง แล้วทรงบริจาคมหาทาน สิ้นพระราชทรัพย์วันละหกแสน กับทรงรักษาอุโบสถศีลทุกวันแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำตลอดมา อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาได้ประทับอยู่ที่ราชบัลลังก์ภายใต้เศวตฉัตร ในวันปุณณมี ดิถีเพ็ญเวลาเช้า ทรงนึกถึงทานที่พระองค์ทรงบริจาค ก็ไม่ทรงเห็นว่าสิ่งของภายนอก ซึ่งพระองค์ยังไม่เคยได้ทรงบริจาค จึงทรงดำริว่า ของนอกกายที่เรายังไม่ได้ให้ทานนั้น ไม่มี การให้ทานของนอกกายไม่ทำให้เราดีใจได้ เราใคร่จะให้ทานของในกาย ในเวลาเราไปที่โรงทาน ขออย่าให้มียาจกคนใดคนหนึ่ง ขอทานของนอกกาย ขอให้เขาขอของในกาย ถ้ามีใครจะขอเนื้อในกายของเรา เราก็จักเชือดออกให้ ถ้ามีใครขอโลหิตของเรา เราก็จักเจาะออกให้ มีใครมาขอเราไปเป็นทาส เราก็จักยอมไป มีใครมาขอจักษุของเรา เราก็จะควักออกให้ เมื่อพระเจ้าศรีวิราชทรงดำริอยู่ดังนี้ ท้าวโกสีในดาวดึงสวรรค์ก็ทรงทราบ จึงทรงดำริว่า วันนี้พระเจ้าศรีวิราช คิดว่าจักควักจักษุออกให้เป็นทานแก่ยาจกที่ไปทูลขอ ดังนี้ พระเจ้าศรีวิราชจักทำได้จริงหรือไม่ เราจักไปทดลองดู ท้าวสักกะทรงดำริดังนี้แล้ว ก็ทรงจำแลงเป็นพราหมณ์ชราตาบอด ไปที่โรงทาน ในเวลาที่พระราชาเสด็จไปที่โรงทาน แล้วประนมมือขึ้น ร้องถวายชัยมงคล พระเจ้าศรีวิราชได้ทอดพระเนตรเห็น จึงทรงไสช้างพระที่นั่ง บ่ายหน้าไป ตรัสถามว่า พราหมณ์ต้องการสิ่งใด พราหมณ์แปลงก็ทูลตอบว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า โลกสันนิวาสทั้งสิ้น ได้ถูกเสียงสรรเสริญอันแผ่ไป ด้วยอาศัยพระองค์มีพระหฤทัยยินดีในการให้ทาน ถูกต้องอยู่เป็นนิจ ข้าพระองค์เป็นคนตาบอดทั้งสองข้าง ส่วนพระองค์เป็นผู้มีพระจักษุดีทั้งสองข้าง ขอพระองค์จงโปรด ประทานจักษุสักข้างหนึ่ง ให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ลำดับนั้น พระมหาสัตว์เจ้าก็ทรงยินดี ว่าเป็นลาภอันใหญ่ของเราแล้ว วันนี้ความประสงค์ของเราจักสำเร็จแล้ว เราจักได้ให้ทานที่เรายังไม่เคยให้ ครั้นทรงดำริดังนี้แล้วจึงได้ตรัสขึ้นว่า นี่แน่วณิพก ใครแนะนำให้เจ้ามาขอจักษุต่อเรา ซึ่งเป็นของที่นำออกให้ทานได้ยาก แต่ว่าเราจักให้แก่พราหมณ์ตามประสงค์ ตรัสดังนี้แล้วก็ทรงดำริว่า การที่เราจะควักจักษุทั้งสอง ออกให้เป็นทานในที่นี้ เป็นการไม่สมควร จึงได้ทรงนำพราหมณ์นั้นกลับเข้าไปพระราชวัง ประทับนั่งบนราชอาสน์ แล้วจึงตรัสสั่งให้แพทย์ศรีวิกะเข้าเฝ้า รับสั่งว่า เจ้าจงทำจักษุทั้งสองของเราให้บริสุทธิ์ในบัดนี้ ในคราวนั้นก็มีเสียงระบือไปตลอดพระนครว่า พระราชาจะควักพระเนตรทั้งสอง ออกให้เป็นทานแก่พราหมณ์ พวกราชวัลลภมีเสนาบดีเป็นต้น และชาวพระนคร สนมกำนันในทั้งปวง ก็ได้พร้อมกันเข้าเฝ้า กราบทูลคัดค้านว่า ขอเทวราชเจ้าอย่าได้พระราชทานจักษุเลย ขอพระองค์อย่าได้ทรงสละข้าพระบาททั้งปวง ให้เป็นทานของพระราชาองค์อื่นเลย ขอพระองค์จงพระราชทานแต่ทรัพย์สินเงินทอง ช้างม้า รถอลงกรณ์เถิดพระเจ้าข้า พระเจ้าศรีวิราชจึงตรัสว่า ผู้ใดกล่าวว่าจักให้แล้วไม่ให้ ผู้นั้นชื่อว่า เอาบ่วงมาสวมคอของตน ผู้ใดกล่าวว่าจักให้แล้วไม่ให้ ผู้นั้นชื่อว่าเลวกว่าคนเลว ผู้นั้นจะต้องถึงที่ลงอาญาของพระยายม มีผู้ขอสิ่งใดควรให้สิ่งนั้น สิ่งใดเขาไม่ขอ ไม่ควรให้สิ่งนั้น พราหมณ์นี้ได้ขอสิ่งใดต่อเรา เราจักให้สิ่งนั้น ลำดับนั้นพวกอำมาตย์จึงกราบทูลถามว่า พระองค์ปรารถนาสิ่งใด ปรารถนาอายุ หรือวรรณะสุขะพละ ประการใด จึงจักพระราชทานจักษุให้แก่พราหมณ์ในบัดนี้พระเจ้าข้า พระเจ้าศรีวิราชตรัสตอบว่า เราไม่ได้ให้ทานเพราะเห็นแก่ทรัพย์ ยศ หรือบุตรภรรยา แว่นแคว้นบ้านเมืองอันใด เราเห็นว่าการให้ทานเป็นธรรมเนียมของสัตบุรุษทั้งหลายแต่โบราณ เราจึงได้ยินดีในการให้ทาน สัตบุรุษทั้งหลายแต่เก่าก่อน เมื่อยังไม่ได้บำเพ็ญบารมีให้เต็มที่แล้ว ก็ไม่สามารถจะเป็นพระสัพพัญญูได้ เราจักบำเพ็ญบารมีให้เต็มที่ เพื่อจะได้เป็นพระสัพพัญญู เมื่ออำมาตย์ทั้งหลายได้ฟังพระราชดำรัสตอบดังนี้แล้ว ก็หมดหนทางที่จะทูลทัดทาน จำต้องนิ่งเฉยอยู่ ฝ่ายพระเจ้าศรีวิราชก็ได้ตรัสสั่งนายแพทย์ศรีวิกะว่า นี่แน่ศรีวิกะ เธอเป็นมิตรสหายของเรา เธอได้ศึกษาวิชาแพทย์มาเป็นอันดีแล้ว เธอจงทำตามถ้อยคำของเราให้ดี เมื่อเราลืมตาขึ้นมองดู เธอจงควักตาของเราให้หลุดออก เหมือนกับควักเจ้าตาล แล้ววางไว้ที่มือของคนขอทาน คือพราหมณ์คนนี้ ในบัดนี้เถิด ลำดับนั้นนายแพทย์ศรีวิกะกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า การให้จักษุเป็นทานนี้เป็นของสำคัญมาก ขอพระองค์จงใคร่ครวญให้ดีเถิด พระเจ้าศรีวิราชตรัสตอบว่า เราใคร่ครวญดีแล้ว เธอจงอย่าชักช้า อย่าพูดมากกับเรา นายแพทย์ศรีวิกะจึงคิดว่า การที่แพทย์ผู้ได้ศึกษามาดีเช่นเรานี้ จะเอาศาสตราคว้านพระเนตรของพระราชาย่อมไม่สมควร เขาคิดดังนี้แล้ว จึงผสมยาแล้วอบด้วยดอกบัวเขียว แล้วป้ายพระเนตรข้างขวาของพระราชา พระเนตรข้างขวานั้นก็พลิกกลับทันที ทุกขเวทนาก็ได้เกิดขึ้นแก่พระราชา เขาจึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์จงทรงกำหนดพระทัยดูเถิด การทำพระเนตรให้เป็นปกตินั้น เป็นหน้าที่ของข้าพระองค์ ตรัสตอบว่า เธออย่าได้ชักช้า แล้วนายแพทย์นั้นก็ได้ทายาซ้ำอีก พระเนตรก็ได้หลุดจากหลุมพระเนตรในทันที ทุกขเวทนาอันเหลือประมาณก็ได้เกิดขึ้น แก่พระราชา นายแพทย์นี้กราบทูลว่า ขอพระองค์จงทรงกำหนดพระทัยดูเถิด ข้าพระองค์อาจทำให้เป็นปกติได้ จึงตรัสว่า หลีกไป อย่าได้ชักช้า นายแพทย์ก็ประกอบยาให้แรงขึ้นกว่าเดิม แล้วน้อมเข้าไปถวาย พระเนตรนั้นก็ได้หมุน หลุดออกมาจากเบ้าพระเนตร ด้วยกำลังยา แล้วตกออกมาห้อยอยู่ ด้วยอำนาจเส้นเกี่ยวไว้ แล้วนายแพทย์ก็กราบทูลอีกว่า ข้าพระองค์อาจทำให้เป็นปกติได้ ตรัสตอบว่า เจ้าอย่าได้ชักช้า ทุกขเวทนาอันเหลือที่จะประมาณ ก็ได้เกิดขึ้นแก่เท้าเธอ พระโลหิตก็ได้ไหลออกมาจนเปียกพระภูษาที่ทรงนุ่ง พวกนางสนมกำนันใน อำมาตย์ข้าราชบริพารทั้งหลาย ก็ได้พากันหมอบร้องไห้ว่า ขอพระองค์อย่าได้ทรงบริจาคพระเนตรเลยพระเจ้าข้า พระราชาทรงอดกลั้นทุกขเวทนาไว้ แล้วจึงตรัสสั่งว่า อย่าได้ชักช้า นายแพทย์จึงรับพระเนตรไว้ด้วยมือข้างซ้าย ถือศาสตราด้วยมือข้างขวา ตัดเส้นที่เกี่ยวดวงพระเนตรให้ขาด แล้วรับเอาดวงพระเนตรไปวางลงที่ฝ่าพระหัตถ์ของพระเจ้าศรีวิราช พระบาทเท้าเธอได้ทอดพระเนตรพระจักษุข้างขวา ด้วยพระจักษุข้างซ้าย แล้วตรัสเรียกพราหมณ์เข้าไปใกล้ ตรัสสั่งว่า พระสัพพัญญุตญาณ คือการรู้แจ้งสิ่งทั้งปวง ได้เป็นที่รักยิ่งกว่าจักษุนี้ตั้งร้อยเท่า พันเท่า แสนเท่า การให้จักษุเป็นทานนี้ จงเป็นปัจจัยแก่พระสัพพัญญุตญาณนั้นเถิด ตรัสดังนี้แล้วก็ได้พระราชทานพระเนตรข้างขวานั้นแก่พราหมณ์ พราหมณ์ก็รับไปใส่ลงในจักษุของตน แล้วบันดาลให้จักษุนั้นตั้งติดอยู่เป็นอันดี เหมือนกับดอกบัวสีเขียวอันแย้มบานฉะนั้น พระมหาสัตว์เจ้าได้ทรงทอดพระเนตรจักษุของพราหมณ์นั้นแล้ว ทรงพระดำริว่า การให้จักษุเป็นทานนี้เป็นการดีแล้ว แล้วก็เกิดปิติทั่วพระวรกาย ได้พระราชทานซึ่งพระเนตรอีกข้างหนึ่งแก่พราหมณ์นั้น พราหมณ์ผู้เป็นพระอินทร์นั้นก็รับพระเนตรข้างนั้น ใส่ในจักษุของตน แล้วก็ออกจากพระราชวัง เหาะขึ้นสู่สวรรค์ในทันใด พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้น จึงตรัสพระคาถาความว่า หมอศรีวิกะ ที่พระเจ้าศรีวิราชทรงเตือนแล้ว ได้กระทำตามพระราชดำรัส ควักดวงพระเนตรทั้งสองของพระราชาออกแล้ว ทรงพระราชทานแก่พราหมณ์ พราหมณ์นั้นก็ได้เป็นคนตาดี พระราชาก็เข้าถึงความเป็นคนตาบอด แต่ในไม่ช้า พระเนตรก็ได้เกิดขึ้นแก่พระราชาอีก พระเนตรที่เกิดขึ้นนั้น ไม่เป็นหลุม ได้เต็มขึ้นด้วยก้อนเนื้อ เหมือนกับปมผ้ากำพล และเหมือนกับภาพในตาแห่งรูปปั้นฉะนั้น ทุกขเวทนาก็เสื่อมหายขาดไปสิ้น ลำดับนั้นพระมหาสัตว์เจ้า ได้ประทับอยู่ที่ปราสาทสักสองสามวัน แล้วทรงพระดำริว่า ไม่มีประโยชน์อันใดกับราชสมบัติแก่คนตาบอด เราจักมอบราชสมบัติให้แก่พวกอมาตย์ จักไปบรรพชาอยู่ที่อุทยาน จักทำสมณธรรม จึงจะเป็นการดี แล้วทรงโปรดให้ประชุมพวกอมาตย์ ทรงแจ้งพระราชประสงค์ให้ทราบ แล้วตรัสว่า เราต้องการเพียงคนใช้สอยคนเดียว สำหรับทำกิจการต่างๆ มีน้ำล้างหน้าเป็นต้นเท่านั้น ท่านทั้งหลายจงผูกเชือกให้เป็นราว สำหรับเราจักสาวไปในเวลาที่ทำสรีรกิจ ตรัสสั่งดังนี้แล้วก็ตรัสสั่งนายสารถีให้เทียมรถ พวกอำมาตย์ไม่ยอมให้เท้าเธอเสด็จไปด้วยรถ ได้อัญเชิญเท้าเธอขึ้นประทับที่สุวรรณศรีวิกา แล้วหามไป ให้ประทับนั่งที่ริมสระโบกขรณี จัดการพิทักษ์รักษาเป็นอันดี แล้วจึงกลับมา เมื่อพระราชาประทับนั่งอยู่ที่บัลลังก์ ทรงนึกถึงทานของพระองค์ ด้วยทรงมีปีติยินดี ในขณะนั้นอาสนะของท้าวสักกะเทวราชก็ร้อนขึ้น เมื่อพระองค์ทรงเล็งดูก็ทรงรู้เหตุนั้น จึงทรงดำริว่า เราจักให้พรแก่มหาราช แล้วจักทำจักษุให้เป็นปกติ จึงได้เสด็จมาเดินจงกรมอยู่ในที่ใกล้ของพระมหาสัตว์เจ้า พระมหาสัตว์เจ้าได้ทรงสดับเสียงฝีเท้า จึงตรัสถามว่า นั่นเป็นใคร ข้าพเจ้าเป็นท้าวสักกะ ผู้เป็นจอมของเทวดา ได้มาหาท่านแล้ว ขอท่านจงเลือกพรตามพระประสงค์พระมหาสัตว์หรือพระโพธิสัตว์เจ้า จะตรัสตอบว่าอย่างไร คุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้านะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ